ตัวนี้เป็น iPad Air5 นะครับ ตัวนี้กระจกหน้าจอแตกนะครับ เราจะมาลอกจอกันครับ ตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนจอนะครับ เปลี่ยนเฉพาะกระจกนะครับ เพราะว่าจอยังใช้งานได้ยังทัชสกรีนได้นะครับ ในส่วนนี้เราจะ ลอกกระจกเก่าออกนะครับ แล้วก็ใส่กระจกตัวใหม่เข้าไปนะครับ ส่วนจอก็ใช้งานเดิมครับ หลังจากเราอัดแล้วก็ไล่ฟองนะครับ จอก็จะได้กระจกใหม่มาแบบนี้ครับ สวยเลยครับตัวนี้นะฮะเรามาทดสอบจอกันนะครับ ยังใช้งานได้ไหมนะครับ หลังจากที่ลอกแล้วก็ใส่กระจกใหม่นะครับ แต่โดยส่วนมากก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหา แล้วก็ข้อมูลในเครื่องก็ยังครบนะครับ เราจะทำในส่วนของเฉพาะกระจกจอเท่านั้นนะครับ ส่วนงานซ่อมนะครับ ติดต่อได้ที่แชทลิงก์ใต้คลิปนะครับ สอบถามรายละเอียดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPad Tablet นะครับ ทุกรุ่นเรารับลอกนะครับ อันนี้ใช้งานได้ปกติเลยครับ ทัชได้ปกตินะครับ ทุกเมนูนะครับ ยังลื่นไหลเหมือนเดิมนะครับ เป็นอันเสร็จขั้นตอนการลอกจอของ iPad Air5 นะครับ ขอบคุณมากนะครับในการรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ